วันนี้เรามาถึงงามวงศ์วานใกล้ๆกับกระทรวงสาธารณสุข เพื่อมาเยี่ยมชมคอนโดสไตล์รีสอร์ททำเลศักยภาพใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีม่วงนั่นก็คือคอนโดฮอลล์มาร์ค งามวงศ์วาน ห้องที่เราดูแลเป็นห้องแบบ 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ ขนาด 27.49 ตารางเมตร อยู่บนชั้นที่ 6 เป็นห้องที่มีเครื่องปรับอากาศให้ 2 ชุด การตกแต่งแบบเรียบง่ายแต่มีความสวยงามมีเสน่ห์อยู่ในตัว ประตูควบคุมการเข้าออกด้วย Digital Doorlock ระเบียงหันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ห้องครัวใช้เฟอร์นิเจอร์ built-in กั้นด้วยประตูกระจก ติดอยู่กับระเบียง จึงทำให้ไม่มีกลิ่นออกไปรบกวนบริเวณนั่งพักผ่อนหรือห้องนอน ห้องน้ำแบ่งส่วนเปียกด้วยห้องอาบน้ำที่กั้นด้วยกระจก และใช้สุขภัณฑ์อย่างดีจากทางโครงการ โครงการมีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางระหว่างตึกต่างๆ มีความสะอาดและได้รับการดูแลอย่างดี นอกจากนี้ยังมีห้องฟิตเนสที่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกายอย่างครบครัน คอนโดดีมีสไตล์ ตกแต่งดี ทำเลดี ต้องฮอลล์มาร์ค งามวงศ์วานห้องนี้เท่านั้น